ยางพารา มาเป็นการเพาะปลูกพืชเมืองหนาว ตามแนวพระราชดำริ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเกษตรเชิงนิเวศ สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้าน โครงการไม้ดอกเมืองหนาวอำเภอเบตงจังหวัดยะลา เที่ยวได้ตลอดทั้งปี กำลังรอให้ทุกท่านมาเยี่ยมยลความงดงามของพื้นที่ใต้สุดแดนสยามแห่งนี้นะคะ
ท่านกำลังรับฟังสวทนครศรีธรรมราช ระบบ FM ความถี่ 93.5 เมกะเฮิรตซ์และระบบ AM ความถี่ 639 กิโลเฮิรตซ์ Radio Thailand รายการต่อไปขอเชิญรับฟัง รายการเสียงจากสื่ออาสา โดยสื่ออาสาจังหวัดนครศรีธรรมราช
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะคะก็ ทุกวันพุธ <coughs> ขอโทษนะคะทุกวันพุธก็จะเจอกับพวกเราอีกครั้งนึงค่ะ กับชาวอปมชนะคะในช่วงภาษาและวัฒนธรรมอาเซียนนะคะ ทุกวันพุธเช้าๆเวลา 05.00 น.ถึง 6.00 น.ประมาณนี้นะคะแล้วก็พบเจอกับเราทั้งสองคนนะคะ ก็ อาจารย์สง่าดาราไกรอปมช.อำเภอเมืองแล้วก็สิริพรนวาทอปมช.อำเภอลานสกานะคะก็วันนี้ก็เดินทางมาเป็นวันพุธนะคะพุธสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะคือวันที่